คู่ซ่าปลาไพ ดูโอสยบมารโคตรมหาปลัย
ร่วมปฏิบัติการโดยมืออาชีพด้านระบบรักษาความปลอดภัยครบวงจรซีคอม
คือถ้าบ้านมันค่อมของเสียต้องกลับบ้านเนี่ยมันสร้างค่อมโลงศพเลยนะ
หมอปลาได้เดินทางมาถึงบ้านของผู้ร้องทุกข์เพื่อมาดูอาการและพิสูจน์เรื่องราวความเชื่อของครอบครัวนี้
พอมันเป็นน่ะมันคุมตัวเองไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่นี่เขาคนละคนในวิโยชน์พี่เขา
อ๋อเขาเชื่อว่าคนชื่อยอดมาเข้าเขา กำมือผมไม่ได้ กำมือเลย ถ้าอยากหายขาดไม่เกินเดือนหายแน่แต่ต้องพาไปอยู่กับผม
เขาเป็นลูกน้องโกเสือ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง เนี่ยเอาไงอ่ะ มันไม่เกินเดือนหรอก แม่ก็ต้องไปเฝ้าน้องอ่ะ
ไม่ได้เลยฉัน
ทำไมอ่ะ
ลำบาก
ไม่เป็นไรเราทำงานไปเดี๋ยวให้ทีมงานรับเมียคนไปคนเดียวก็ได้
ไม่เอาไม่เอาเขาห่างไม่ได้
ไม่งั้นเราไม่หายนะ
ทำงานไหมคะปกติทำงานไหม
ทำเลี้ยงเขาเนี่ย
เขาต้องทำงานเลี้ยงเมียไง
ทำงานเลี้ยงเมียฉันก็เฝ้าทั้งสองคนเลย
ลาแล้วไปเฝ้าให้เขาแบบแม่งเขาคงแบบ
ลาได้แต่ไม่มีตังค์ใช้อะสิเนี่ยทำไงล่ะ
ไปที่บ้านไม่ได้เสียตังค์นะคะฟรี
เขาต้องกินต้องอยู่อ่ะ
มันต้องไปอ่ะ เราต้องทนคนเดียวดิ แฟนต้องอยู่ทำงานไง
ลางานไม่ได้เลยเหรอคะ
เขารับจ้าง
ไม่รับจ้างทั่วไปไปแค่ช่วงเขาป่วยก็ได้ เพราะว่าไม่ทำก็ไม่ได้ตังค์ก็คือมันเป็นรายวันอยู่แล้วพี่ ไปเฝ้าได้
แล้วเขาเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะ เขาต้องรับจ้างทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวแกก็ไม่เข้าใจ
เดี๋ยว ให้เขาได้สติ เดี๋ยว ให้เขาบอกว่าเขาจะไปไม่ไป ได้
แล้วถ้าเขาอยู่สภาพนี้แล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงอะครับ ถ้าเราไม่เอาแฟนเราไปรักษา เราจะใช้ชีวิตยังไงอะ คู่ซ่าปลาภัยเราหวังดีเราก็อยากจะเอาแฟนเราเนี่ยไปรักษาให้มันหายเพื่อจะได้มาช่วยเราทำมาหากิน เราทำคนเดียวมันไม่ไหวหรอก
ค่าน้ำค่าไฟที่นี่เหรอคะ
จ้ะ
แล้วเดือนเท่าไหร่ค่าน้ำค่าไฟ
เดือนหนึ่งที1,000 2,000 จ้ะ
พี่เขารวมกันเดือน 2,000 หนูจ่ายเขาก็ได้เดือนละ 2,000 เนี่ย
เอาไว้เดี๋ยวพี่ฟ้าก็จ่ายเดี๋ยวเมียจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่นี่ให้
ก็เอาผัวไปแล้วเดี๋ยวหนูจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้
เดี๋ยวอะไรที่เราพอช่วยเราช่วย
เพราะเขา
เอาผัวไปด้วยใช่ไหม
หนูบิว
เอาไปค่ะเดี๋ยวจ่ายให้ก็ได้ค่ะ
ก็หมีก็ไปเขาก็ไปดูแลก็ได้ลูกหมีไปดูแลเขาก็ได้ลูกไปเถอะ
หนูบอกให้ได้แม่มีองค์อ่ะ แม่มีองค์
เขาคุมตัวเองไม่ได้ไง ไม่เป็นไรก็ในเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเมียผมอะ เขาเป็นคนจัดการให้หมดอะนะ
ยังไงทางครอบครัวโอเคไหมครับวันนี้
จ้ะโอเค
คุณบุญมีอะครับ
อยากให้เขาหาย
มันไม่ถึงเดือนหรอกแต่ตีไปคร่าวๆมันไม่ถึงเดือนหรอก
โอเคเดี๋ยวผมคุยกับครอบครัวเขาต่อ อันนี้ต้องให้ครอบครัวคุยกันก่อนครับว่า
จ้ะ
จะไปไม่ไปจะหาอย่างนี้เดี๋ยว ลองเดี๋ยวลองคุยก่อนเดี๋ยวผมเดินกลับมา
เคสเนี้ยทางคู่ซ่าปลาภัยยินดีที่จะช่วยเหลือครอบครัวนี้นะแต่ตอนเนี้ยเขาขอเวลาที่จะปรึกษาว่าเขาจะเอาเมียเขาไปรักษาหรือเปล่า เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดอะเรื่องนี้ มันต้องวิจารณญาณในการรับชมด้วยในสิ่งที่หมอปลากับทีมงานคู่ซ่าเนี่ยได้อธิบายไปเนี่ยแต่จุดหลักๆที่เราเข้ามาเนี่ย พอเราเห็นไอ้ตัวบำบัดน้ำเสียเนี่ยไอ้ตัวท่อน้ำเสียแล้วมี สร้างปูนไปค่อมเนี่ยมันเป็นโรงเนี่ยมันเหมือนว่าบ้านหลังนี้ปลูกค่อมโลงศพใครอยู่ก็ ไม่ดี ชิบหายทุกคน ไอการรักษาของเขาก่อนนั้นเนี่ยเขารักษาด้วยวิทยาศาสตร์จริงอันนี้คือเราเห็นด้วยแต่วันนี้ เขาเชื่อหลายอย่างเช่นเขามีองค์และเกิดจากวิญญาณที่ฆ่าตัวตาย เราไม่รู้ว่าตอนนี้ ไอตัวที่มาเข้าจริงอ่ะหรือจิตข้างในเขาคิดยังไงซึ่งเราต้องเปลี่ยนความคิดเข้าใหม่ แต่หายไหมหาย
ภารกิจในวันนี้ของทีมคู่ซ่าปลาไผ่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเหมือนกำลังจะจบลงด้วยดีแต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะในวันนั้นเองทางรายการได้รับแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์จากครอบครัวหนึ่งเข้ามาอย่างเร่งด่วน ซึ่งหลังจากประชุมกันแล้วทางทีมงานคู่ซ่าปลาไผ่จึงตัดสินใจเปลี่ยนแผนกระทันหันเดินทางไปช่วยครอบครัวที่จังหวัดชุมพรในทันที
ตอนนี้ผมกับเมียเนี่ยอยู่ที่ชุมพรตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว เพราะว่าเคสเนี้ยเขาส่งไปในเพจคู่ซ่าปลาภัยว่า แม่เขาเนี่ย ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แต่ช่วงเนี้ย แม่ เหมือนไม่ใช่แม่ เดี๋ยวเราต้องไปถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงเขาต้องติดต่อทีมงานคู่ซ่าปลาภัยเนี่ยอ่ะตามผมมา อันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะพี่ขอคุยหน่อยดิ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นลูก
เป็นลูกครับ
คือแม่ป่วยมานานยัง
แม่ป่วยมาประมาณ1 ปีแล้วก็รักษามาตลอด แล้วก็
แม่ป่วยเป็นโรคอะไรอ่ะ
เมื่อ เป็นมะเร็ง
ที่ไหนอ่ะ
ที่ลำไส้
ระยะ
ระยะสุดท้ายตอนที่ผ่าตัดอะ
ทำไมต้องติดต่อมาที่พวกเราอ่ะเพราะอะไร
เพราะว่าแม่แกทรมานช่วง1 เดือนนี่แม่ทรมานตลอดเลย ร้องโหยหวนแบบดิ้นไปดิ้นมาทั้งวัน
และที่สงสัยว่าแม่มีผีเข้าเหรอ
เพราะว่าแม่แกเป็นร่างทรงแกรับขันมาหลายอย่าง
เป็นร่างทรงเก่าด้วย
ใช่แล้วแกรับขันมาหลายอย่าง
เนี่ยมันเป็นกรรมแล้วคนที่เป็นร่างทรงอ่ะเขาเชื่อว่าเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ในร่างเขาแต่ความจริงมันก็คือสัมภเวสีที่อ้างตนนั่นแหละแล้วคนพวกนี้พอร่างอายุมากๆหรือร่างเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ขอโทษนะ ฝ่าจะตายได้อ่ะ ทรมาน
นั่นแหละ
เพราะวิญญาณที่เขาเลี้ยงไว้อ่ะมันต้องกินเขา อันนี้คือเราอยากจะเตือนนะคนที่เป็นร่างทรงอ่ะหรือคนที่คิดว่าตัวเองมีองค์อ่ะมันไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกคนมันคือสัมภเวสีที่อ้างตนว่าเป็นเทพองค์นู้นเทพองค์เนี้ยและพวกนี้พออายุมากๆคุมตัวเองไม่ได้ บางคนนี่แก้ผ้าแก้ผ่อนต้องแช่ใน ถังน้ำอ่ะ
นี่เป็นอย่างนี้ ผ้าไม่ยอมใส่
เพราะมันจะแสบร้อนตัว
ไม่ยอมใส่ผ้า
คือหมอก็ไม่ได้รักษาแล้ว
ไม่รักษาหมอบอกว่า รอวันอย่างเดียว ให้เราทุกคนทำใจรอไว้อย่างเดียว
แต่พี่อาการของคนถ้าผีมันจะเข้าหรือมาอยู่เนี่ยคือกลางวันน่ะพอคุยรู้เรื่องแต่พอตกเย็นน่ะแต่คุยไม่รู้เรื่องแม่เราเป็นแบบนี้ปะล่ะ
ใช่เป็นจะเรียกพ่อทั้งคืนเรียกบางทีก็จะพูดคนเดียวบางทีก็นอนรำก็มีเพ้อถึงคนตายก็เพ้อรอด้วยนะพอตอนเช้าก็บอกลูกว่าจะตายแล้วนะบอกคนนู้นด้วยบอกคนนี้ด้วยอะไรแบบเนี้ยจะพูดเพ้ออย่างเงี้ยแต่พอบางวันก็ไม่พูดเลย
แล้วตอนนี้เขาทำอะไรอยู่แม่
เฉย ตอนนี้แกก็นอนอยู่ก็นั้นแหละถ้าไปถูกตัวเนี่ยเดี๋ยวก็จะร้องโวยวายนั่นนะ
พาไปดูเลยดิ
นี่ค่ะ
ไป อ๋อ เขานอนตาเหลือกแล้วพี่
ใช่บางทีก็นอนตาค้างเฉยมองค้างมองเพดาน แม่ แม่ มีคนมาเยอะแยะเลยแม่ แม่ แม่ ฮะ มีคนมาแม่
คือวันนี้เขาสงบ
เป็นบางวันอยู่บางวันก็สงบเงียบบางวันก็จะร้องโวยวาย
แต่พี่กรณีเคสแบบนี้ถ้าให้เราช่วยอ่ะ เราช่วยไม่ให้เขาไม่ให้ทรมานได้ หลังจากทำพิธีแล้วเขาจะไม่ทรมานแต่ไม่กี่วันก็เดสมอเล่นะ
ทางครอบครัวจะตัดสินใจยอมรับได้หรือไม่
หมอเขาบอกว่าไม่ต้องรักษาแล้วหมอหยุดให้ยาให้การรักษาทุกอย่างแล้ว
พี่รับได้นะ ตารับได้หรือเปล่าล่ะ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับกับคู่ซ่าปลาไพ